สวัสดีครับผมกุลครับจาก อยู่ดี แอสเซท วันนี้นะครับผมจะพามานำเสนอนะครับที่ดินสวนสวยๆนะครับกันในจังหวัดนครปฐมกัน ที่ดินแปลงนี้ขายด่วนนะครับ ทางลูกชายนะครับต้องการขายนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินนะครับไปรักษาพ่อนะครับที่เป็นโรคไตอยู่ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของตัวที่ดินกันเลยดีกว่า ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในตำบลทัพหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพมากนักนะครับ เดินทางก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่เลยนะครับ เช่น วัดม่วงตารสนะครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม พระราชวังสนามจันทร์ โลตัสนครปฐม บิ๊กซีนครปฐม และโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะครับ ถือว่าเป็นทำเลที่โอเคเลยนะครับ อีกทั้งตัวแปลงที่ดินเองเนี่ยก็ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ การเดินทางก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินสวนขนาด สอง งานหรือ สองร้อย ตารางวา มีความกว้างนะครับโดยประมาณอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับ ความลึกโดยประมาณอยู่ที่ หกสิบห้า เมตร ภายในแปลงที่ดินนะครับก็จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยอาจจะต้องเอาไปรีโนเวทใหม่นะครับ หรืออาจจะสร้างใหม่ไปเลยนะครับ บรรยากาศภายในตัวที่ดินเองเนี่ยก็จะร่มรื่นมากๆนะครับ มีการปลูกผักผลไม้ไว้หลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนุน มะม่วง ตะลิงปิง แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบสไตล์บ้านสวนนะครับ อยากจะซื้อเอาไว้ยามเกษียณนะครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนเลี้ยงสัตว์นะครับ เล็กๆนะครับ แปลงนี้นี่ถือว่าน่าสนใจเลย แล้วก็ไม่ได้ไกลจากแหล่งความเจริญด้วยนะครับ แปลงนี้ ในส่วนของราคาของแปลงนี้นะครับ เจ้าของนะครับลดลงจากราคา สองล้านบาทนะครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ เนื่องจากเจ้าของนะครับต้องการขายเพื่อที่จะเอาเงินไปรักษาพ่อนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินละแวกนี้พอดีนะครับ อยากจะได้บ้านสไตล์บ้านสวนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับเจ้าของเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ